ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเดินตลาดลานดอกจานเนาะ เนี่ยครับ ลานดอกจาน มาดูอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ จิหล่อหลายเนาะ เพิ่นสิลืมเนาะ เดี๋ยวเพิ่นนับแล้วเพิ่นลืมเนาะ เพิ่นนับจิหล่อแล้วเพิ่นลืม ไปเนาะ นี่เนาะ เห็ดปวกนี่เนาะ เห็ดปวก หลายหลาย เห็ดปวกช่วงนี้ จานละ 200 จานละ 200 ครึ่งโลเนาะ ครึ่งโล เห็ดเผิ้งก็มีแล้วเนาะ เห็ดระโงกก็เริ่มออกแล้วเห็นว่าเนาะ จิหล่อก็หลายขนาดเพิ่นว่า
แพงอยู่ทุกมื้อแหละเห็ดน่ะ
เห็ดเผิ้ง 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 เห็ดเผาะ เห็ดระโงก เห็ดระโงกเริ่มออกแล้วเนาะ มาลานดอกจานนี่เจอเห็ดระโงก แต่ทางอื่นยังบ่ค่อยมีเนาะ เห็ดระโงกเนาะ ยังเป็นไข่ก็มีเนาะ
เห็ดไข่ก็มีค่ะ
อ๋อ เห็ดไข่
เห็ดไข่มาใหม่ๆ
โอ้ มีทุกอย่างเนาะ เห็ดไข่ก็มี เห็ดผู้ใด เห็ดผู้ใด เนาะ เห็ดปวก เห็ดปวก นี่มีถุงเห็ดบักใหญ่ หลายคักเนาะ มีแต่งามๆเลย เห็ดเผาะกะโล 200 ว่าซั่น ลานดอกจาน
เห็ดปวกจักบาท
ตั้งแต่แต่ละที่ก็สิบ่คือกันปานใดเนาะ ปลาย่อนแห้งก็มีเนาะ ปลาย่อนอบ ปลาย่อนอบ นี่เนาะ มันๆ อันนี้แต่ปลาร้าเนาะ ข้างล่าง ปลาร้าหลาย ปลาร้าเป็นกระปุกกระปุกอยู่เนาะ พอมาเดินลานดอกจานแล้วบ่จะกลับเลยเนาะ แนวกินมันหลายเนาะ หลายอย่างเนาะ แม่เป้ง แม่เป้งเนาะ
เฮ็ดใส่ บ่ใส่ชูรสบ่จัก มันจังบ่แซ่บ
จานละ 100 ละ 100 นางจักจั่น แมงแคง แมงแคง มีเบิดเนาะ ฟังทาง อยู่เมืองไทยนี่หายากเนาะ บ่คือประเทศลาวเพิ่น เออ <laughs> มีแต่ของลาวเบิดล่ะ มีแต่ของลาวอะ เห็ดสวยๆ เลย ล้างอย่างดีเลยเนาะ ล้างอย่างดีเลยเนาะ แมงแคง แมงแคง เพิ่นแถม เพิ่นแถมเนาะ เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะ นี่ดอกบักใหญ่เลย เห็ดไข่เนาะ เห็ดไข่ เห็ดระโงก มีทุกเห็ดเลยเนาะ มาเดินแล้วบ่อยากกลับเลยเนาะ ต้องหาซื้อ อยากซื้อทุกอย่างเลยเนาะ เห็ดระโงกเนาะ ระโงกสวยๆ เลยเนาะ
ปากกว้างก็เป็นปวกลางปากกว้างก็เป็นปวกลาง
เห็ดเผิ้ง แต่เห็ดใหญ่ ดอกใหญ่ๆ เนาะ โอ้ย เนาะ ส่วนเห็ดมันออกแล้วเนาะ ส่วนเห็ดมันหลายเนาะ หลายอีหลีเนาะ คนมาซื้อเนาะ คนมาเดินตลาดเนาะ หลายๆ เนาะ จิหล่อ จิหล่อ จิหล่อนี่เนาะ จานละ 100 ละ 100 เนาะ จานละ 100 เห็ดเผิ้ง เห็ดระโงกเนี่ยเท่ากันบ่ครับ โอ้ 250 250 เนาะ เห็ดระโงก <laughs>
จานละ 100 200
จานละ 100 200
โอ้ จะมันหอม ขาวงาม
หลายอีหลีช่วงนี้เนาะ มีแต่เห็ดเอาต่อย เต็มตลาด เห็ดปวกก็งามๆเลยนี่ ของจาน ประเภทเห็ดเนาะ มาบ่ผิดหวัง ตลาดลานดอกจานเขมราฐเนาะ
ตัวนี้มันขี้ดินเด้
เพิ่นล้างให้อย่างดี
ต้มมันสินะ มันอมน้ำ 400 จ้า
เห็ดเผาะก็หลายเนาะ หอยเนาะ หอยหอม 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 มีดอกบักใหญ่เลยเนาะนะ ใหญ่ดีเนาะ
300 ซื่อๆก็บ่ได้ บ่ได้พอดีเนี่ย มันมา 370 กูมื้อละขายซื้อ 280 ก็ขาย 300 คัน 300 ซื่อๆ อันก็จะเอา 200 บ่ได้ แต่ว่าหันเพิ่นสิเอา 5 โล ก็ยังบ่ได้ มันได้ ก็บ่ได้ 10 บาทได้แม่ เมื่อกี้ว่า 400 นะ
อันนี้มีผักครบเลย มีผักติ้วพร้อม เอาไปแกงเลย บ่ต้องหาส้ม มีผักเรียบร้อย
ซื้อเมือเผื่อหมู่ เอามือในปัง
ประเภทปลาก็ตัวบักใหญ่เลยปลานี่ ใหญ่อีหลี
รับอะไรดีคะ
อ้าว เชิญครับ เชิญ
อันนี้กุ้ง 50 บาทค่ะ
กุ้งก็มีเนาะ กุ้งแม่น้ำโขง
โอ้ย อันนี้ทำยากแม่
ช่วงนี้ลูกค้าหลายอยู่เนาะ มาซื้อเห็ด เพราะเห็ดมันหลายๆเนาะ ทั้งเห็ดระโงก เห็ดปวก เห็ดเผาะเนาะ เห็ดเผาะก็โลละ 100 ว่าซั่นเนาะ เห็ดปวกก็แล้วแต่เนาะ บางทีก็ 400 หลายอีหลีเนาะ พาท่านผู้ชมมาเดินดูแล้วเนาะ ตลาดลานดอกจาน บรรยากาศก็คนหลายหลายเนาะ เพิ่นมาซื้อเห็ด ซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะ นะครับ ครับ สำหรับคลิปตลาดลานดอกจานก็สิมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
เราขาย 100 ตัว